สอบสวน น่าเชื่อ แสดงหมายทั้งหมดแล้วครับ นะครับ แจ้งสิทธิ์อย่างเรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ ก็ตรงนี้ก็ต่อไปก็เป็นการเข้าสู่กระบวนการ
ฉะนั้นลุงจะให้การยังไงเป็นสิทธิ์ของลุง แต่ผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่ลุงให้การเนี่ย ลุง
ที่ตำรวจไปจับ ไปจับตามหมายที่ขออนุมัติจากศาลมาเรียบร้อยแล้ว
เปิ้นปั๊มตั้งปีแล้วแล้ว ก็บ่มีหยังกั๋น แล้วก็อู้กั๋นเรียบร้อย ว่าบ่มีปัญหาหยังกั๋นเรื่องกาแฟ
ปั๊มไป ปั๊มไปกี่ต้นเนี่ย
ต้นเดียว
ต้นเดียว แล้วเคลียร์กั๋นจบยังเนี่ย
จบแล้ว จบตั้งแต่ปีแล้วแล้ว
จบแต่ปีแล้วล่ะ
ครับ ครับ ตั้งปีแล้ว ตี้ตัด
แล้วก็คือบ่กี่วัน เพราะมันสิ้นปี
พอโตมันจน
แค่เขาบอกอย่างนี้ อยู่สวน
ที่เขา
ตี้เผา เผากระสุนปืน
เผากระสุนปืนครับ
ตี้ไหนบ่รอดครับ ในป่า สืบจังหวัดดำเนินก๋านเต็มร้อย
บ่ป๊นตำรวจฮะ
บ่ป๊นตำรวจ ครับ แล้วก็หนีบ่รอดตวย
หนีบ่รอดนะฮะ
นี่ขนาดในป่าในเขานะ ครับ มันมีกล้องวงจรปิดนะ
ตี้บ่เคยไปก็ไป ยังไม่ถึง 5 กิโลอ่ะ โอ้โห
ผมก็นึกว่ากลัวแกโดดเอาปืน ผมกลัวแกไม่ปืน ก็ผมก็ต้องวัดใช่ไหม แกมันตั้งขึ้นแล้ว แกเดี๋ยวใส่อีกก็ใกล้อีก ตั้งใกล้ ใกล้
ขี้กำ
เก็บกระป๋อกระสุนเปิด
กันตรงปากทางเลย
แกก็ว่าคือปอบมันว่าที่
ทางไหน
มันก็ตั้งหงายเลยนะ
เอาตั้งหงาย ตั้งหงาย
ปุ๊บ นี่ก็ เออ ไม่
เขาลุงเดินเข้าไปก่อนครับ
เขายืนก่อน
มีสองนัด กดตามซ้ำลงไปอย่างนี้สิท่า เพราะมันลงมาแล้ว
สองนัดปุ๊บ ผมก็เก็บลูกปืน เก็บลูกปืนก็เดินหนี
มาจอดตรงนี้นะ จอดตรงนี้แล้วลงมานู่น
ยิงแล้วก็มาเผานี่เลยอะ จัน จัน
เผาวันใด เผาวันที่ 23 ตอนเจ๊า ปีนั้น นั่นเก่า นั่นสีส้มนั่น ถึงแล้วผมก็เลือก ผมแรงแล้วผมก็ขึ้นไปพุ้นก่อนนะ ก่อนจะกลับบ้านนะ เลยกึ๊ด
กึ๊ดว่า ก็เลยลงไปหามัน
มันมี
คนตายใช่ไหม ที่เอายามาหยอดต้นมะหลอด มะหลอดเนี่ยนะ
มะหลอด
อ๋อ วันนั้นผมก็ลืม
ผมไม่รู้ภาษากลางต้นอะไรครับ มะหลอดเนี่ย มันเป็นต้นไอ้ลูกแดงๆ
มันเป็นเครือ มันเป็นเครือ แต่ก่อนตางมันไปตี้นี่แต่นะ ตางมันมานี่
ครับ ครับ เหนือ ครับ ตาง ตางเก่าเนาะ
เอา
มะนาว เอาทุกจุดเลย คุยแล้ว มันสุดวิสัยแล้ว น้ำมันแก้วผมว่า
นี่ต้นแรกอะ ต้นหยังอาจารย์ ต้นแรกอะตี้ฟันนี่
ต้นเดิมครับ ฟันต้นเดิม
เดิมแต่มันปงมา
อ๋อ ต้นเดียวฟันสองรอบ
เราก็เข้าไปอู้แกว่า ตั๋วอู้หลาย เราเอาหัวไปฝังไว้ตี้ต้นกาแฟ ผมกินเหล้ามา พกปืนมา นิ่ง
มากกว่าสามนัดไหม
สามนัดจริงๆ สามนัด ตรงๆ เลย
แล้วใส่ลูกมากี่นัด ใส่มาสามนัด
ใส่มาสามนัดนั่นแหละ เพราะว่ามันเหลือตี้ยิงเท่เนี่ย โอ้ มันเยอะกัน
ฮะ
ก็เหมือนตี้อู้ตี้โรงพักนี่แหละ
เออ
หลาย ตั้งแต่สมัยเป็นผู้ใหญ่ ถามข้าถามแกง ตีของเขาตีผมเท่ แต่แต่ก่อนตางนี้ยังบ่มี ออกนู่นน่ะ ผมเอาอันตอปะเลี้ยง